ข้าวผมบ่เคยงามบ่เคยอะไรเลยนี่
บ่หม่องนี้บ่ครับ
ครับ
พ่อหยังครับ
พ่อบัณฑิตวงศาเขนครับ อยู่บ้านโนนยานางตำบลหนองบัวฮี
ใช่ครับหม่องของเฮา
นี่แหละครับ
นี่บ่
ใส่สอบเหลืองสองผมบานสองสอบสองสอบเนาะผมอยากบุญบังหันบ่ได้มาหัวซ่าได้ปล่อยเลยนี่
โอ้
มันเขาถือข้อมูล <laughs> ทดลองมันก็ได้ผลได้ผล ก็ของหมู่เพิ่นฉีดยาขาวแดงฉีดฮอร์โมนผมบ่ได้ฉีดเลย
ใบมันใสดีเนาะใบตั้งใบใสดีเนาะ
ใบตั้งใบใส
เม็ดก็ใสดีว่าเป็นข้าวเจ้าโลดอะ
ลำแข็งเดียว
โอ้น้ำแข็ง ให้นี่ใส่ปุ๋ยหยังเนี่ยครับนี่
ใส่แต่เต้าเทโบนะครับ
ที่แรก
มันมีสูตรหยังสูตรเริ่มต้น ผมก็มาใส่
ที่แรกในห้องบ่
บ่ครับ ผมบ่ได้ห้อง
บ่ได้ห้องพื้น
ครับ คือเพิ่นบานแล้วคือเพิ่นขึ้นมาคาวฝ่ามือคือจังใส่เพิ่นนะ
หว่านจักเทื่อปุ๋ยนี่
บานคือว่าสองรอบเลยนี่ครับนี่
หว่านสองรอบคือรอบแรกตอนมัน
มันถ่วมหลังนกเขาเขาเอิ้น
เออถ่วมหลังนกเขาหว่าน30 00ใส่
ครับ
บาดนี้บาดที่สองมาเขาได้ประมาณ2 เดือน เอาตัวไหนมาใส่บาดนี้
1803เขาผมบ่เคยงามบ่เคยอะไรเลยนี่
บ่หม่องนี่บ่ครับ
ครับ
อันนี้หน้าเบิกใหม่อยู่บ่ครับนี่
หน้าเบิกใหม่
เบิกได้จักปีแล้ว
ผมเบิกผมก็มาใส่บางฝนหันได้20กระสอบได้ไงนี่
บ่
<laughs> ครับ
บางหน้าปีนั่น
ครับได้20กระสอบ
ให้นี่20กระสอบ
แม่นครับ
คิดว่าสิได้พอตันบ่
ว้ายบ่แม่นบ่ได้ก็สิแหะไปแล้วผมว่านี่
เออไล่เครื่องนี่เนาะ
ครับ
คู่ปีนี่เฉลี่ยหน้าเฮานี่ครับ เฉลี่ย
ตก500เท่านั้นครับ
500กิโล
ครับ
ทั้งบ้านเฮานี่
ถือว่างามเลย500กิโล
500กิโลต่อตันถือว่างาม
ครับ
แต่ปีนี้หม่องนี้ผมเบิ่งด้วยสายตากะประมาณไร่เครื่องเนาะ
ครับ
บ่ไร่เครื่องก็ไร่สามงานประมาณนี้แหละเบิ่งว่าหม่องนี้มันสิได้หลายปานใด
ก็เป็น
สังเกตเบิ่งห่วงเนาะ
เป็นหน้าเบิกใหม่นำ
ประมาณจักเม็ดครับ
หัวมันสิบ่ร้อย
บ่
200พุ่นบ่
เออ
ตึงเบิดได้นี่ครับนี่
ตึงเนาะ
ครับ
นี่ก้มแล้ว
เต็ม ผมบ่ได้ฉีดยานี่ขนาดธรรมดาคือเหตุการณ์นี่ต้องฉีดยาตอนท้อง
บ่ได้ฉีดหยังเลยบ่ครับ
บ่ครับ
หนึ่งสอง
ฉีดยาแมลงแมงเต่าทองแมงแข้งเพิ่นมาแมงแข้งขายาวถือว่าได้ผลอยู่ นั่นปีละ20กระสอบนี่หัว ผมว่า40มันสิบ่ได้บ่30 40กระสอบ <laughs> ครับหน้าปี
20กระสอบตอนนั้นติ เดี๋ยวผมสิเฉลี่ยเบิ่งมันสิมีอยู่เก้า มันสิมีอยู่เก้า เขาเอิ้นว่าเก้าหยังนี่เก้าแหนงบ่เก้างาบ่
ครับ
4 6 8 10 12 13 13คูณเก้าเป็นเท่าไหร่ ถือว่าบ่ขี้ร้ายเนาะ
บ่ขี้ร้ายหน้าปัง
ครับ
<laughs>
ถือใจอยู่เนาะครับเนาะไต่เต้าเทอร์โบเนาะ
ครับครับถือใจ
ส่วนพี่น้องอยู่ทางบ้านเฮาเนี่ยครับพุ่นนั่งเบิ่งอยู่ในกล้องพุ่นอยู่ทางบ้านพุ่น
ครับใส่เต้าเทโบนี่คือว่ามันก็ดีนะครับดียังบ่ ดีแมงไหม้ก็บ่มาใกล้นะครับ เฮาหว่านผมนี่ ผมใส่แล้วบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ
คู่ปีฉีดบ่
บัดนี้ ฉีดครับ ความตึงของเพิ่นก็เบิ่งแน่เนี่ย เที่ยวเท่ากับเพิ่นฆ่าแมลงเลยนี่ ครับนี่คืออันผมบ่ได้ใส่เต้าเทโบนี่คือผมก็ฉีดคู่ปีได้นี่
โอ้อยู่นี่
ครับ
ครับ
นี่คือว่าปีนี่ผมมาใส่เต้าเทโบนี่ผมบ่ได้ฉีด
ประหยัดยา
ประหยัดยาฆ่าแมลงเนี่ยครับ
ประหยัดปุ๋ยประหยัดลงบ่ครับนี่
ประหยัดลงครับ
ประหยัดลงแนวใดครับ
ประหยัดลงคือว่าเฮาก็ใส่ปริมาณมันก็บ่เท่าม้วนอื่นนะครับ นี่ผมใส่2ดอกเลย
ใส่สองรอบปกติเลยครับ
ปกตินี่ก็2ดอกอยู่แต่ว่ามันก็หนักนะครับ
ครับโอ้ได้ใส่หลาย
ครับ
เอาพี่น้องอยู่บ้านอยากได้ปุ๋ยเต้าเทอร์โบนะครับ โทรมาถามกับเบอร์นี่แหละขึ้นข้างล่างนี่ 0832454164 สิบอกให้พี่น้องว่าจุดใดเนี่ยที่เพิ่นจำหน่าย ปุ๋ยเต้าเทอร์โบเอามื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อบัณฑิตหลายๆครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านนำที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ
ปุ๋ยเต้าเทอร์โบเฮาดีอีหลีเนาะพ่อบัณฑิตเนาะ
ครับครับ
เอายกโป้ให้ปุ๋ยเต้าเทอร์โบนี่ครับผม เกษตรพารวย
เกษตรเกษตรพารวย อยากจนให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำกิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ลงทุนในพื้นดินมีกำไรเพิ่มพูน ตั้งกลุ่มแล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวมกันมา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา เอาไปเสนอพ่อค้าได้ราคาดีกว่าเดิม มีเงินอย่าหลงเพลินรีบใช้ อยากได้อะไรต้องชั่งใจให้ดี แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ดีๆ ซื้อเครื่องมือทำกิน รวย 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 เกษตรพารวย เกษตรพารวย รวย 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 เกษตรพารวย เกษตรพารวย บาสเลเต เกษตรพารวย การันตีแล้วว่าดี ทำแล้วต้องรวย เฮ็ดนาได้ข้าวดีๆ ใบตั้งใบซี่ละเม็ดเต็มเม็ดตรง ปลูกมันก็งามเอาให้ หัวดกหัวใหญ่ละท่อแขนท่อขา ตาสะออนตะสวนยางพารา ปาดน้ำยางแล้วมันไหลออกมา ผักผลไม้ก็ได้ราคา เกษตรไทยมีภูมิปัญญา เชิดหน้าชูตา เกษตรพารวย รวย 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 เกษตรพารวย เกษตรพารวย รวย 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 เกษตรพารวย เกษตรพารวย บาสเลเต เกษตรพารวย การันตีแล้วว่าดี ทำแล้วต้องรวย